เรื่องพญาครุฑกับคำสัญญาแห่งฟากฟ้า นานมาแล้ว ในดินแดนที่ท้องฟ้าสูงชันและหมู่เมฆลอยอ้อยอิง มีอาณาจักรแห่งหนึ่งชื่อว่า เวหาเรืองรอง ซึ่งปกครองโดยพญาครุฑอินทรชิต ผู้ทรงอำนาจและเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านเป็นเทพนกผู้ปกป้องสันติสุขของโลกสวรรค์ และเป็นศัตรูเก่าแก่ของเหล่าพญานาค แม้ตำนานกล่าวว่า ครุฑกับนาคเป็นศัตรูชั่วนิรันดร์ แต่พญาครุฑอินทรชิตกลับมิได้มีใจพยาบาท ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ความแค้นนั้นหนักกว่าปีกทองของข้า หากแบกไว้นาน วันหนึ่งอาจหล่นลงจากฟ้า วันหนึ่ง ฟ้าฝนแปรปรวน ลมกรดพัดผ่านแดนมนุษย์อย่างรุนแรง เหล่าฤาษีป่าหิมพานต์พากันทูลขอความช่วยเหลือจากพญาครุฑ ท่านจึงบินลงไปยังโลกมนุษย์ และพบว่าสาเหตุของความปั่นป่วนมาจากบาดาลนครใต้แผ่นดิน ซึ่งเป็นเมืองของพญานาค ทว่าเมื่อลงไปถึง เขากลับมิได้พบสงคราม หากแต่พบว่าบาดาลนครกำลังถูกปีศาจทะเลบุกโจมตี พญานาคผู้ปกครองนามว่าพญาศรีสุทโธกำลังอ่อนแรง จวนจะพ่ายแพ้ พญาครุฑมองเห็นความทุกข์ของเหล่านาคินก็เกิดความลังเล ข้าจะช่วยศัตรูเก่า หรือปล่อยให้เขาถูกทำลาย เสียงภายในใจของเขากระซิบ แต่แล้ว เขาก็คิดถึงคำสอนของฤาษีอาวุโสที่เคยกล่าวว่า ศัตรูเมื่อยามทุกข์ก็ควรช่วยเพื่อให้โลกสมดุล ด้วยความกล้าหาญและใจเมตตา พญาครุฑจึงกางปีกทองโบยบินเข้าใส่ปีศาจทะเล เขาใช้กรงเล็บตวัด ปีกฟาด และจิกด้วยจะงอยปากทรงพลัง การต่อสู้นั้นยาวนานถึง7 วัน 7 คืน จนในที่สุด ปีศาจทะเลจึงพ่ายแพ้ และบาดาลนครก็กลับคืนสู่ความสงบ พญาศรีสุโธซาบซึ้งใจนัก จึงเอ่ยว่า ครุฑเจ้าข้า วันนี้เจ้าช่วยเหลือข้า ผู้เป็นศัตรู นับว่าเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าฟากฟ้าจะพรรณนา ข้าขอสาบานว่าจากนี้ไป อาณาจักรแห่งครุฑและนาค จะไม่ก่อศึกต่อกันอีกตราบสิ้นยุค พญาครุฑรับคำสัญญาด้วยใจเบิกบาน และทั้งสองจึงลงนามในสัตยาบันแห่งสันติต่อหน้าพระอินทร์และเหล่าเทพ หลายปีผ่านไป สัตยาบันนั้นทำให้โลกสงบสุขอีกครั้ง แต่วันหนึ่งก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน มนุษย์ผู้หนึ่งได้ขุดบ่อน้ำลึกลงไปจนทะลุบาดาล น้ำบาดาลไหลทะลักออกมาท่วมบ้านเมือง อีกทั้งยังปลุกนาคเถื่อนผู้บ้าคลั่งให้ตื่นขึ้นมา นาคเถื่อนชื่อว่า อัคนิขร เป็นนาคที่ถูกจองจำ เพราะเคยก่อสงครามกับฟากฟ้าในอดีต บัดนี้มันหลุดจากพันธนาการ และคิดจะทำลายทุกสิ่ง รวมถึงโลกมนุษย์ ข่าวร้ายนี้ไปถึงพญาครุฑ เขาจึงตัดสินใจบินไปเตือนพญาศรีสุโธ ท่านต้องหยุดอัคนิขร หากไม่ทำ โลกจะพินาศ แต่พญาศรีสุทโธกลับเศร้าใจ อัคนิขรคือเลือดเนื้อของข้า ข้าไม่อาจฆ่ามันได้ พญาครุฑจึงยื่นข้อเสนอ หากท่านมิอาจทำ ข้าจะเป็นผู้ทำแทนท่าน แต่ท่านต้องยกเลิกสัตยาบันเสียก่อน พญาศรีสุทโธนิ่งเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะหลั่งน้ำตาออกมา หากเจ้าฆ่ามันด้วยโทสะ สันติจะไม่ยั่งยืน แต่หากเจ้าทำด้วยเมตตา เจ้าจักเป็นผู้รักษาสัตยาบันนั้นไว้ได้โดยไม่ต้องลบมัน คืนวันแห่งการต่อสู้มาถึง อัคนิขรพ่นไฟทำลายบ้านเมือง ฝนกรดตกลงมาจากฟ้า มนุษย์ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว แต่ทันใดนั้น เสียงปีกทองตวัดฟ้า พญาครุฑบินลงมา พร้อมด้วยแสงสว่างจากเบื้องบน อัคนิขรหยุดเถิด เจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลายโลก แต่เพื่อพิสูจน์ว่าความแค้นจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นเมตตาได้หรือไม่ อัคนิขรคำราม ข้าไม่เชื่อคำของครุฑ เจ้าเคยกินนาคมาแล้วนับพัน พญาครุฑตอบเพียงว่า ข้าเคยเป็นเช่นนั้น แต่ข้าก็เคยเลือกช่วยนาคเช่นกัน การต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้ง พญาครุฑบินเร็วกว่าเสียง หลบการพ่นไฟด้วยปีกพลังเทพ อัคนิขรตอบโต้ด้วยเขี้ยวพิษและหางไฟโลกัน แต่ในที่สุด พญาครุฑก็จับตัวอัคนิขรไว้ได้ เจ้าจะยอมแพ้และจงกลับใจเสียเถิด อัคนิขรหลั่งน้ำตา ไม่เคยมีผู้ใดถามมันเช่นนี้มาก่อน มันกล่าวว่า หากข้าเปลี่ยนใจ จะมีใครยอมให้อภัยข้าได้หรือ พญาครุฑเพียงยิ้ม แล้วปล่อยกรงเล็บ เจ้าควรเริ่มจากการให้อภัยตัวเองก่อน หลังเหตุการณ์นั้น อัคนิขรถูกส่งกลับไปจำศีลในแดนลับแล พญาครุฑกลับขึ้นสู่เวหา ท่ามกลางเสียงสาธุการจากทั้งโลกมนุษย์และบาดาล และตั้งแต่นั้นคำว่าศัตรู ระหว่างครุฑกับนาค ก็กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนาน เหลือเพียงมิตรภาพที่เกิดจากความเมตตา การให้อภัย และการรักษาสัตยาบัน